อะไรเนี่ยคุณไอออนผมเป็นหนึ่งในนั้นจากอยากรวยไวตามมาจากอาจารย์ตั้มมาหมอเอกไปหมอป๊อปจบที่กินเนื้อใช่ฮะ <coughs> คือมันก็จบมันก็ไม่ใช่เชิงหรอกถ้าคุณฟังหมอป๊อปไปเรื่อยๆคุณจะเข้าใจว่าจริงๆไม่ว่าผมหรืออาจารย์ป๊อปเองไม่ได้เชียร์ให้กินเนื้อ แบบสาย carnivore CD เราจบที่คำว่า metabolic flexibility หรือ balance diet แต่คำว่า balance diet อะถูกเอาไปปู้ยี่ปู้ยำจนมั่วซั่วไปหมดละ คืออ้างว่านี่คือ balance diet กินเลยไม่ใช่สิ่งนี้อย่างแรกคุณต้องเคลียร์ก็คือคุณต้องทำวงจรให้มันสมบูรณ์ก่อนทำวงจรให้กลับมาปกติก่อนโดยการที่คุณเอียงซ้ายอยู่ก็คือกิน carb เยอะคุณกลับมาเอียงขวาให้ได้ก่อนเอียงขวาก็คือกลับมาฟื้นระบบที่เรากินเนื้อก่อนพอเรากินเนื้อได้แล้วระบบเรากลับมาได้แล้วเรื่องการกินเนื้อเราค่อยกลับมาที่ตรงกลางคือ balance diet ก็คือกินทั้ง carb กินทั้งไขมัน ไม่ใช่อยู่ๆไปกิน balance เลยไม่ใช่เพราะคุณต้องแก้ก่อนจากการที่เราเอียงซ้ายเราต้องตบมาเอียงขวาก่อนเพื่อมาแก้ระบบขวามือซ้ายเราใช้จนชินละไอ้กิน carb เราต้องตบมากินไขมัน ให้ระบบด้านขวาเนี่ยมันสมดุลก่อนให้มันกลับมาใช้งานได้สตาร์ทติดทำงานเป็นระบบแล้วเราค่อยปล่อยมาตรงกลางสายกลางก็คือ balance diet จริงๆเพราะฉะนั้นคนที่คุณไปดูแบบข้างนอกแล้วบอกกินเลยครับ balance diet ผมถามว่าวันนี้คุณยังเคลียร์จากข้างซ้ายคุณยังเบ้ซ้ายอยู่เลยแล้วคุณจะมา balance ตรงกลางมันเป็นไปไม่ได้คุณต้องเคลียร์อีกฝั่งหนึ่งให้มันระบบมันกลับมาก่อน เพราะฉะนั้น balance diet หลายๆครั้งถ้าถึงบอกกิน balance diet แล้วหายผมบอกว่า มันไม่หายหรอกมันหายได้ไม่เต็มที่หรอกเพราะคุณยังไม่สามารถปรับระบบกลับมาได้เลยไอ้ระบบทางขวาที่คุณสูญเสียไปตั้งไม่รู้กี่ปี นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่เป็น high carb เราจึงแนะนำให้กิน low carb กิน keto กิน CD ก่อนเพื่อไปดึงระบบการใช้ไขมันของร่างกายมาใช้ก่อน <coughs> มาเขาเรียกฟื้นฟูระบบ พอฟื้นฟูระบบได้ปั๊บเราถึงจะกลับมาที่ balance คือกินทั้งสองฝ้าแต่ทีนี้การกินเราจะเปลี่ยนไปเพราะแม้ว่าจะบอกว่ากลับมากินแป้งได้แต่แป้งที่เรากินเราจะกินอย่างมีความรู้คือไม่ได้กินพวกแบบแปรรูปอะไรเยอะแยะเราจะกินที่มันเขาเรียกว่า quality carb เพราะระหว่างที่เราไปปรับสมดุลในด้านขวาในด้านของไขมันเราจะมีความรู้เพิ่ม จะไม่กลับไปกินโม่ซั่วอีก หรือมีใครอยากกลับไปกินไม่รู้นะ หายเบาหวานแล้วดีใจกลับไปกินเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาเป็นเบาหวานใหม่แล้วก็มากินคีโตใหม่แล้วก็ไปตัวสนุกไหมไม่รู้สิ <laughs> มันมีหลายคนนะคิดอย่างนั้นผมบอกผมถามกลับไปคำเดียวสนุกอะ หายแล้วก็กลับไปเป็นใหม่หายแล้วก็กลับไปเป็นใหม่มันไม่ได้สนุกนะร่างกายมันมีแต่จะแย่ลงแย่ลงนะครับ